ในโลกนี้มีเกมมากมายที่ท้าทายทั้งความกล้า ความเร็ว และสติของผู้เล่น แต่มีเพียงหนึ่งเกม ที่ไม่ได้เดิมพันแค่ชัยชนะ แต่มันคือเกมที่เดิมพันด้วยชีวิตจริง และนี่คือ Squid Game ใครจะคว้ารางวัลนับล้าน ใครจะจบชีวิตกลางสนาม มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะอยู่รอด และทั้งหมดจะถูกตัดสินที่นี่ในสนามแห่งความตาย คุณต้องเอาตัวรอดกับเกมสุดอันตราย ไม่ว่าจะเป็นเกม Red Light Green Light เกมสุดคลาสสิกที่ขยับผิดเพียงนิดเดียวก็จบชีวิตลงทันที ตามมาด้วยเกมจับทีมมัดขา เกมที่ต้องพึ่งพาทีมเวิร์กอย่างแท้จริง ผู้เล่นทั้ง 5 คนจะถูกมัดขาเข้าด้วยกัน และต้องเล่นเกมของตัวเองทีละคน ถ้าคุณช้าเวลาของเพื่อนในทีมจะลดลง ยิ่งเสียเวลาโอกาสรอดของทีมยิ่งหมดลง เพียงหนึ่งคนพลาดทั้งทีมอาจจะจบชีวิตไปพร้อมกัน หรือจะเป็นม้าหมุนแห่งความตาย ที่ดูเหมือนสนุกกับเสียงเพลงอันสดใส เมื่อเพลงหยุดคุณต้องรีบวิ่งแย่งหาห้อง ให้ครบตามจำนวนที่เกมกำหนด ใครไม่มีห้อง ตายทันที และยังมีสะพานกระจกวัดดวง ก้าวถูกก็รอด ก้าวผิดก็ร่วง และอย่าคิดว่าเกมนี้จะจบง่ายๆ เพราะบางเหตุการณ์อาจเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว คืนสุ่มที่คุณต้องเลือกระหว่างเป็นผู้ล่า หรือผู้ถูกล่า โอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนโชคชะตาหรือจบชีวิต และเราก็อยู่กับตัวแม่โรบูทของเรานั่นเอง เย้
เย้
อูกาอูกาอูกา
เดี๋ยว
ทำท่าอะไรอ่ะ
เออ
ไปยืนนิ่งๆ
น่าเกลียดอะเกสดูดิ โยเอ
โยโอ
เออ
ลเอลเอล
อิงอือ
เอว
เอล
เออ
เอว
เอล
โย
เอว นี่ไงบอกแล้วว่าวันนี้ป้าแดงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีตัวแม่อย่างพี่แจ๊ด JC Oracle และยายสองจากช่องยายสอง Official ที่จะมาตะลุย Squid Game กับเรานี่เอง
ยังไงยังไงวันนี้ป้าแดงพาพวกเรามาทำอะไรเนี่ยฮะ
เราจะมาตะลุย Squid Game กัน วันนี้เรามาชนะค่ะแม่ ทีมตัวแม่โรบุตของเราต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้
โอเค
เฮ้ย
โอเค
ถ้าเราแพ้ล่ะเราก็จะขิดไหมอ่ะ
คิดสิคะจะรออะไรล่ะ แต่เราจะไม่แพ้ไงเรามันตัวแม่โรบุตค่ะคำว่าแพ้ไม่มีในพจนานุกรม
อ้าว
ลูกแม่แพ้บ่ได้
โอเคงั้นก็ ลาก่อนนะโชคดีนะทุกคน
เอา
เอา ไปไหนแล้ว
ไม่มันถอดใจ กลับมาก่อน
เฮ้ยไม่อยากตายอ่ะ
เราจะกลัวตายไปทำไมล่ะคะ มีซอแดงแห่งวงการโรบุตอยู่ทั้งคนนะคะแม่ ถูกไหม
มาดามแดงว่ะ
มาดามแดงแบกเองบอกเลย
ยังไงเราต้องเริ่มยังไงอ่ะ
เราพร้อมกันหรือยัง
อ่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมตั้งนานแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมแล้ว พร้อมที่จะลุยกันแล้วเราก็ไปกันเลย let's go ไปวิ่งคนเยอะมาก
อุ๊ย โอเคทุกคนเราต้องเกาะกลุ่มไว้นะ
เอาวอร์มร่างกาย นะคะ
อีพวกชายแท้
ไว้
เฮ้ย
ใครชายแท้คะ
ผู้หญิงค่ะโอ้
อยู่ไหนป้าแดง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 
ราคาผู้เล่น055พร้อมเข้าเล่น
เฮ้ย
ไหนจะส่งได้เบอร์อะไร
ของพี่อะไรวะ
152
152
พี่โดนบังอ่ะกระเป๋าบัง กระเป๋าบัง
017 017
017
อ๋อ017 017โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
JC Oracle ซ่า017ไง
โคตรเก่า
อุ้ยอีผู้ทหาร
เอฟซ่าเวอร์ อุ้ยน่ากลัว
มาถึงทหารนะเหรอ
เออมาถึงสองอ่ะน่ากลัวจะมองพี่นะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
บูบี้
แม่หนูเป็นคนมองกระจกใช่ไหมเฮ้ย
อุ้ยทำไมเกตได้อ่ะ
เกตอะไรอะเกต
อ๋อ เกตเป็นคนมองเห็นกระจกใช่
เราได้ skill พิเศษมาเพราะฉะนั้นต้องปกป้องมาดามแดงนะคะ
ปกป้องเกตใช่เกตห้ามขีดเด็ดขาดไม่งั้นด่านกระจกอะพวกเราจะตกไปข้างล่าง
ถูกต้อง
โอเคอุ้ยเริ่มแล้วเหรอ
ไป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 
เริ่มแล้วค่ะไปค่ะไปถ่ายรูปเซลฟี่กันก่อนค่ะเป็นทานอส
อ่ะถ่าย
ถ่ายรูปกัน1 2แชะ
แฉะหนาแน่นกันมากตอนนี้
คารอน
ไป
โอ้แน่นแน่นแน่นจริง
คนเยอะมากเลยอะ
เกมแรกของเรา
อุ้ย ด่านอะไรอะว้าย
ว้ายโกโกวาค่ะ
อู้อู้
มาแล้วลูกจ๋าอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
โกโกวาเตียนเทียนชมิดา
ยังไง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นิ่งไว้ฉันเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อนนิ่งไว้ เอ้ยมีคนล่วงไปแล้วไปนะเบคอน
ไปแล้ วมันลุ้นมันกัน
รถมันการหายใจ
อุ้ยตรงนั้นมีคนตัวแดงอะแม่มันจะตายแล้วเอ้ยมีคนล่วง
อู้อู้อู้
จังหวะนี้แดงขออนุญาตเดินแอ๊กแอ๊กแล้วกัน
สองหยุดรอพี่ก่อน
ไหนวะ
อยู่ไหนมา
จะมาอ่ะ
นิ่งไว้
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 ป้าแดงไปไหนเหรอวะป้าแดงอะ
อุ้ยตรงนั้นมันมีคนจะตายหน้าเส้นชัยด้วยว่ะโอ้ไม่นะสาวน้อย
ไปเร็ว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 
เราจะตายกันหมด
อู้อู้
จะโดนปะจะโดนปะ
คนเราจะตายกันหมด
เฮ้ยการผ่านอะไร
ไม่รอดไม่รอดรอดรอด ปึ๊บเด้งไว้หนึ่ง
การที่
โอ้โหแม่นิ่งไว้เสียงแมนมาก
กูกวาหน้าอู่มาก
โอ้ โอ้โหกลัวไว้กับฉีดหน้าเหรอ
ป้าแดงตามมานะ
มาค่ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โหแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วโอเคโอเคเก
รอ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 
แป๊บนะแม่
ตอะเกตอีกนึงเกต
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
โซ
เกตอย่าเพิ่งตาแดง
โซ โซโซ
เกตอย่าเพิ่งตาแดง
เร็วเร็วเร็ว
ขอโซ่ก่อนขอโซ่ก่อนเดี๋ยวค่อยเข้า โซโซโซ ไปมาแล้ว
แล้วก็
โอ้ยหนูว่าจะไม่รอดกันละ
พูดทำแตกอีนี่เกือบแล้วเกือบแล้วกับคิด
โอเค
เกมแรกเรารอดกันทุกคนเราจับมือกันไว้จับกลุ่มกันไว้
ด่านแรกรอดแล้ว
ต่อไปคือเกมอะไรกันแน่เนี่ย
อุ้ยแม่เกมนี้เขาให้จับทีมกันเรามาจับทีมกันเถอะทุกคน
อ๋อนี่อ๋อเกาะ
เฮ้ย
อยู่ไหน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 นี่นี่นี่สีไหนสีไหนไปเหลืองเหลืองเหลือง
กลุ่มเหรอเอาสีอะไรดิสีอะไร สีเหลือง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 
เร็ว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 
เหลือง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 
เออเหลืองเข้ามาเออ
เร็วเร็วเร็ว
เหลืองสู้ตายไว้ลายสู้สู้โซ
คนหนึ่งปะ
โต๊ะโต๊ะ
โซ ไปเลือกเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ขอเลข 5สีแดง
เอาเกมไหนเกมไหนเกมไหนอ่ะ
โอ้ my god
มาดามแดงก็ต้องสีแดง
ไอ้คือเกมอ่ะเบอร์สามแล้ว
เออคืออะไรอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
อุ้ยของสองเป็นลูกข่างเหรอ
โอ้ยกลัว
ชายแท้เลยลูกค่ะว่าไปค่ะจับมือกันค่ะ
โคตรชายแท้เลยอ่ะ
Who run the world girls มาตอนนี้
จับ
Run the world
เกตตัวใหญ่มาก ป้าแดงตัวใหญ่สุดเลยตอนนี้เหมือนกระเทยมาก
ตัดสิ
อุ้ย
อุ้ย
มึงทำอะไรอุ้ย
เฮ้ย เป็นกำลังใจให้เบอร์หนึ่ง
เฮ้ย
เอ้
เออ
ย
ไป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 
ค่ะทีมเราไปได้ด้วยดี มาดิ
ไป
เออ
ตามพี่แล้ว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 
ผ่าน มาเก็บค่ะ
อะไรมาเก็บเหรอโอเคโอเคพี่เล่นให้พี่เล่นได้พี่เล่นได้เก็บยังไงวะ
ฮึบ
เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วทำไงเนี่ยชิบหายแล้ว
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ยทำไงเล่นไม่เป็นเอาไงเอาไงทำไง
อ้า
ไม่
โอเคไม่รู้กดหมดจะยิง
เม็ดสุดท้าย โอ้ย
โอ้โห
ลุ้นมาก
เกือบละ
คือยังไงอันนี้คือทำอะไรเอ่ย
พันค่ะพันพันก่อนพันก่อน
พัน แล้วโยนมะพัน
พันก่อน
อ๋อโอเคพัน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 แล้วไปต่อ
โยนปิ้ว
โยนโยนแล้วโยนแล้วจะหมดเวลาสองโยน
หมุนหมุนโยนโยน
ได้
โยน
โยน
เอ
เออ
อ
โอ้
ไป
โอ้ยโยนลงจะไปลม
มาค่ะ
ไปแล้ว
จะไปลม
กิจกรรมชายแท้เซปักตะกร้อ
อุ้ยถึงตามป้าแดงแล้วค่ะดู
เออ
ค่ะ
ไว้นะคะดูไว้
ฟึบหนึ่งสอง
โต๊ะ
สามฮึบ
เออ ควร
สี่
แดงแท่งทอง
จะโซ่อะ
ห้า
ตีนใหญ่มากตีนใหญ่มากเหมือนกระเทยมาก
นี่ไง
เก่งมากป้าแดง
เออ
แชมป์เซปักตะกร้อค่ะสมัยมัธยม
เย้
มาโซะค่ะโซะโซะก่อนโซะก่อนโซะก่อน
โต
โซะโซะโซะ
โต
โป๊ะ
วิ
โอ้เงิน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 มากขึ้น
เงิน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 
เอ้ยลาปากพวกเราละเว้ย
ชนะเกมเราจะเอาเงินไปทำอะไรกันคะ
เอาซื้อลาบเหรอ นี่จะเอาไป ซื้อเครื่องสำอางให้มันเวอร์กว่านี้รู้สึกว่าน้อยไปอ่ะป้าแดงดูเห็นไหมน้อยเนาะ
โอ้อันนี้น้อยเนาะ
ส่วนฉัน
อ๋อ
จะเก็บเงินไว้เอาไปแต่งงานน่ะ
ว้ายไหนเจ้าบ่าว
แต่ยังหาไม่เจอเดี๋ยวน่าจะเจอแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้ยงั้นเธอเอาเงินให้ฉันไหมนะฉันว่าเธอไม่น่าจะเจอตลอดชีวิตนะ
โอ้โห
ฉันช่วยเก็บ <laughs> โอ้ย
ว้าย
ว้ายมิง
อะไร
วาย
กะมิงกะ
อ่ะ
เกมนี้น่ากลัวมาก
มิง มิงเดนะมิงกะมิงในสองกดรับ
มันลิงกะลิงกะลิงอะแต่ได้แต่ว่าที่แน่ๆเลยอ่ะป้าแดงห้ามขีดอ่ะ
<laughs> ห้ามขีดเด็ดขาดแล้วเกาะกลุ่มกันไว้
ไม่ใช่แล้ว
เย่เย่
เอ๊ะเอ๊ะ
เย่ เย่
เอ๊ะเอ๊ะตอนนี้
สามรอบ
ดงมาดงมาเด้เฮ้
นิ่ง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 
นิ่ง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 เอ้ยแกลองลองตกนะ
โซ โซ ไปไป
กี่คน
อ๋อ
เท่าไหร่หนึ่งคน
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
หนึ่งคน
อะไร
ตอกมาตอกมา
หนึ่งคน ว้ายออนนี่
ออกไปออกไปออกไปออกมาออกมา
ออนนี่
หนึ่งคนเหรอ
หนึ่งคนหนึ่งคน
หนึ่งคนสองได้ยังได้ยังได้ยังผลักกดผลัก
มึงออกไปสิแก
ผลักเราไปผลักเราไป
ออกไป ไอ้ผลักไป
มีการหยุมหัวกันเกิดขึ้นนะคะ
กด F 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 ผลัก สองได้ยัง
เดี๋ยว ได้แล้วฉันเข้ามาอยู่ในนี้แล้วเนี่ย
โอเค โอเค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 
โอ้ยรอด
รอดรอดโอ้
กี่คนห้าคนเลยเหรอรอบเนี้ย
เออดูดิ
โอ้โหดร้ายมาก
ยิงช้ำยิงช้ำยิงช้ำวิ่งกลัวมาก
เดี๋ยวนะฉันนึกว่ามันจะเป็นเกมน่ารักน่ารักสดใสซะอีก
โอ้พวกเรารอดใช่ไหม
โอ้ my god ดู
โอ้โหคนตายเต็มเลย
ศพนั่นก็โอ้ my god
โต๊ะโต๊ะ
โซ
โต๊ะ
มาโต๊ะโต๊ะ
โซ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 
เดี๋ยวเกาะกลุ่มกันไว้สิอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
โซ
อยู่นี่นี่
เฮ้ย
ว้ายสี่คนสี่คนสี่คน
สี่คนไปไปเข้า มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ้ย
มามามา
ออกมาออกมาออกมามามันอยู่ด้วยกันมามามา
เอา เอามาเอามาเอามาอยู่นี่อยู่
สองออกมาสองออกมา
มานี่ห้องนี้ออกมาออกมาออกมาคนนี้คนนี้
มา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 
มามา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มาคนหนึ่งคนหนึ่ง
ใครอีกหนึ่งอ่ะใครอีกหนึ่งใครอีกหนึ่ง
คนหนึ่งมาดิมานี่คนหนึ่งที่วะมาแล้วชิบหาย
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
มาแล้ว
มาแล้ว
หนึ่ง
คนหนึ่งแล้ว
มาแล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มาแล้ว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 
มาแล้ว
เออมาวู้ฮู้ปิดเอาอีกอีก
มามา โอ้
มันเกินมันเกินออกไปออก
เอาไปเยี่ยออกไปออกไปออกไปเออ ออกไปออกไป
ออกไปมันไม่ออกอ่ะ
เออ
โอเค
โอ้พอ
เอา
เราล็อกประตูไม่ได้เหรอ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
เหนื่อยวะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โซ โซ โซห้องข้างๆโอ้โหคิดเพียบ
ลิงกระลิงกระลิง
ใจขวาใจหายใจคว่ำ My God โอ้ my God
เหลือไม่กี่คนแล้วอะ
เอาไงดีคะเราจะแย่งห้องกันเอง
คือเราจะไม่มีใครรอดไปเลยจริงๆหรอ
โซ
โอ้ยสามคนแม่สามคนเราสามคนเราสามคนมาโอ้โหมึงมาเป็นขยงมาทำไมออกมาออกมาออกมา
นี่ ปิดเอ้ยโอ้โหทีมตัวแม่ของเรามันตึงจัง ตึงจังโซ โซทำไมมันเหนื่อยจัง
ขี้จะแตกเลยอะเมื่อกี้
เย้เหลือกี่คน เฮ้ยเหลือแค่นี้จริงเหรอ
เชียว
โอ้โหเหลือน้อยมาก
เฮ้ยน้อยมากอะ
น้อยมาก
เรารอดไปได้ไงวันเนี้ย
รวยแน่ค่ะงานนี้บอกเลย
โอเคตั้งสตินะไม่งั้นเราจะเป็นบ้าจริง
จริงค่ะ
อีพวกเนี้ย พวกนี้มันต้องใจจะทำร้ายเราแน่
ๆใจไม่ตก
อุ้ย
ว้าว
แล้วกลับกู
เฮ้ยนี่ตะกกูไว้มันจะตีเรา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 
คนคิดเกมมันสร้างโหดร้ายจริงๆอะไรอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว
เอ้าหยิบปืนมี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 ปืน
และเหตุการณ์ต่อไปนี้จะเป็นความโกลาหลวุ่นวายที่เกิดขึ้นในคืนสุ่มทุกคนอยากให้ทุกคนใช้จักรยานในการรับชมป้าแดงจะตัดเป็น2มุมมองคือมุมมองป้าแดงและมุมมองพี่แจ๊คให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ
เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้เรามีภารกิจได้ไปบุกห้องควบคุมของฟอนต์แมนเว้ยเหมือนในหนังเป๊ะเลยเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะเฮ้ยเราต้องทำให้ได้ได้ไปดิไปไหม
โอเค
โอเค
ถามว่า
จำทางได้ไหมไม่ได้
ไม่รู้ แกก่อนแล้วกันเว้ย
ลบ take cover ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ reloading
โว้ย
เอ้ากระจีอ้าว
เกตไปไหน
มาดามแดงจะไม่ยอมเกิดทันที25 Robux ไม่คนามู
Meanwhile
กูแอบในห้องน้ำกูแอบในห้องน้ำกูแอบในห้องน้ำแล้ว
ปัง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  กูจับนี่เนี่ยนี่1 2แดงเก็บ2แดงเก็บ2แดงเก็บ2ยังไงอย่าวิ่งวิ่งหนีไปไหนกาจะวิ่งหนีไปไหน เอา
ว้ายอย่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมแดงเกิดอีกแดงต้องเกิดแดงต้องเกิดซึ่งนี้แดงยอมไม่ได้
ยังไม่ตายยังไม่ตายพี่จุกพี่จุกพี่หลบอยู่
Oh my god Oh my god Oh my god
ยังไม่ตายยังไม่ตายพี่จุก
ยังไม่ตาย
พี่หลบอยู่
วู้ฮู้วู้ฮู้ไปแล้วแดงไปแล้วแดงไปแล้วแดงไปเก็บปืนก่อนเก็บเอา
กูต่อย
ต้องไปห้องควบคุมให้ได้
ไปมัน
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้จะให้เสียกี่พัน Robux ก็ไม่ยอมฉันจะต้องเกิดฉันจะต้องไปห้องควบคุมให้ได้
เกตอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
ป้าแดงนี่
ต้องไปให้ได้
ป้าแดงป้าแดงไป
ไปไปพวกวิพวกวิพวกวิ
ไป
มัน ไม่มีใครมาเลยค่ะ
พี่จะรอดแล้วต่อเกตอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกแม่จะถึงแล้ว1 2 1 สู้
ไม่น่าตายเลยพี่สองทำสองก็ต่อยต่อยต่อย
แล้วใครจะไปยอมล่ะคะเกิดค่ะเกิดค่ะเงินเท่านั้นที่น็อก everything
ยัง
ฉันเกิด5 รอบ
พี่โจ๊กไปในห้องน้ำ
100 บักอ่ะ
เหลือกี่คนเหลือแต่แก๊งเราเหรอ
ใช่
ตายต่อหน้าเลยเมื่อกี้
เพราะว่าเราอ่ะมีตังไงเราเลยรอดกันเข้าใจปะ
3 สตรีที่แข็งแกร่งที่สุดใน Squid Game ฟอนต์แมน ทำไมแกกล้าทำนี้กับประชาชน อ้าวนางกาดบอกว่า pay to win แล้วไงคะ I don't care I have Robux
Let's go.
แล้วแข่งกันเองปะเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เป่ายิงฉุบค่ะเกมนี้เป็นเกมเป่ายิงฉุบเราต้องเสียมิตรภาพตรงนี้จริงๆเหรอโอ้ไม่นะจุ๊บแข่งกันสอง
โอ้ my god
Oh my god
เอาเลย
ปังยิงยาวปังกระเป๋ายิงฉุบ
แดงด่าสองไปเยอะมาก
ยิงฉุบ
บอกเลยอุ้ย รอบนี้ขอชนะไปก่อนนะยายสองไม่นะมิตรภาพของตัวแม่โรบอกของเราจะมาจบแบบนี้ไม่ได้นะ ยังรอดอยู่ฉันยังไม่อยากให้เธอตาย ยายสอง ปังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ โอ้
เฮ้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้วติดแล้วอ่ะ
ฉันน่ะจำเป็นจริงๆฉันจำเป็นจริงๆโอ๊ย
<laughs>
มันจำเป็นจริงๆฉันจำเป็นจริงๆไม่นะมันเป็นการไว้อะไร
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะ
ฉันจะไม่ทำให้อนนี่ ผิดหวังฉันจะชนะเกมนี้ให้ได้
ทำไมฆาตการ
ฉันจะเป็นจริงๆนะเพื่อยายสอง
ฝากดูแลด้วยนะ
ไม่
ฉันจะจำไว้ Squid Game ทำให้ฉันได้เสียเพื่อนดีๆไปตั้งหนึ่งคน
ป้าแดงอันนี้แหละหน้าที่ของป้าแดงแหละ หน้าที่ที่โดนเลือกหมายมาที่ป้าแดงเป็นไอ้คนมองเห็นกระจกอ่ะป้าแดง
มันยังไปไม่ได้
ต้องทำให้นี่รู้ว่าป้าแดงไม่ตั้งใจฆ่าสองนะโดยการไม่ให้ถูกทางนะ
เราต้องเลือกกระจกให้ถูกนะพี่แจ๊ค
ป้าแดงฝากด้วย
นี่ วันนี้จะอยู่ในใจเราตลอดไป
ยังไง โอเค
3โชคดีมากเลยที่เราได้โรนี้มาน่ะ มันคือโชคชะตาที่เรากำหนดใช่ไหม
มันใช่ดิว้า
เอา ไม่
ผลักพี่ทำไม
ฮะไม่ได้ผลักนะ
ปรับพี่เลือดเอง
เอา แล้วเกมนี้ฉันก็ต้องชนะอย่างโดดเดี่ยวสินะฉันจะทำไปเพื่อใครกันเนี่ยเป็นการได้เงินรางวัลที่ฉันไม่รู้สึกมีความสุขเลยฉันต้องเสียเพื่อนฉันจะต้องเสียมิตรภาพ คนที่ฉันรักไปถึง2 คน เกมได้จบลงแล้วทุกคน ฉันชนะเกมบ้านี้ได้แล้ว ฉันจะไปบอกทุกคน ฉันจะไปแชร์เกมบ้านี่ เกมจบแล้วแต่คนยังไม่จบป้าแดงมีแถมนะจ๊ะ
เกตซ้ายหรือขวาเกต
ไม่รู้แม่โดดตามมันมา
ชิบหายแล้วเอาไงอะเอาไงอะ
แม่มันบอกตรงมันบอกว่าตรง
นี่หรอ ไอ้เกต
มันบอกว่าตรงอ่ะ
ไอ้เกต
แม่หนูขอโทษก็มันบอกว่าตรงหนูก็บอกตรงไง
อย่าให้มีครั้งที่สอง พี่จะขึ้นใหม่พี่จะขึ้นใหม่เอาใหม่พี่ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งซ้ายหรือขวา
อันนี้ตรงอันนี้ตรงแม่เชื่อหนูรอบนี้ถูกเชื่อใจหนู
ไอ้เกต รอบสองแล้วเนี่ยไอ้บ้า
ไม่อาจทราบได้
เอาใหม่
ไม่อาจทราบได้
เกตซ้ายหรือขวา เกตซ้ายหรือขวา
ไม่รู้ไม่ดูไม่ได้เป็นช่างกระจกค่ะ
เกตบอกมาเกตโดดไปแล้วเกตบอกมาเร็วซ้ายขวาซ้ายขวา
มันบอกว่าซ้ายสเตทดิสทาก็คือตรงปะให้คนอื่นโดดก่อนไหม
ซ้ายเหรอ เอาดีๆนะอย่าให้มีครั้งที่สามเกตบอกเลยซ้ายขวาบอกพี่มาเลย
ซ้าย
ซ้ายขวาซ้ายเหรอ
ซ้าย
มากเกตตามแผนที่เราวางไว้พี่จะให้โอกาสอีกรอบหนึ่งเกตอย่าให้มีครั้งที่สี่เกตซ้ายขวาซ้ายขวา
ขวา
ซ้ายขวา
ขวา
ขวา นี่แหละนี่แหละถูกต้องเกือบได้ยุมหัวละ ทำไมคนอย่างนี้ป้าแดงทำไมคนอย่างนี้อยากให้พี่กิน
โซ โซ โซ